อาการเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกจี๊ดจี๊ดตรงจุดที่ปวดเลยค่ะ
แสดงว่าตรงจุดกับอาการที่เป็นนะคะ
วันนี้รู้สึกปวดข้อบ่าไหล่เลยเข้ามาที่รีบาลานซ์คลินิก ตอนนี้เขามีสาขาใหม่เปิดที่ชลบุรีแล้ว เข้ามาถึงนักกายภาพบำบัดจะเช็คร่างกายอย่างละเอียด เพื่อหาสาเหตุที่เราปวดที่แท้จริง ถึงจะทำการรักษา นักกายภาพบำบัดมีเทคนิคการรักษาที่เราไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลย เหมือนเขาจะค่อยๆ ปรับขยับข้อต่อให้เราเข้าที่และยืดหยุ่นมากขึ้น จากที่เป็นก้อนแข็งๆก็รู้สึกนิ่มลง และก็ยังมีการทำอัลตราซาวด์ลดปวด ประคบร้อน กระตุ้นไฟฟ้าอ้อเราทำ shock wave ด้วยนะ คือครบวงจรมาก อยากจะบอกว่าเกือบหลับอยู่เหมือนกันอะแต่กลับมาได้ หลังจากทำเสร็จคือเรารู้สึกโล่งขึ้นเลย สบายสุดๆ ยังไม่พอเรานวดกายภาพบำบัดต่อเลย จากที่โล่งอยู่แล้วนะ รู้สึกผ่อนคลายคูณ 10 เข้าไปอีก คืออยากจะบอกว่าพี่เขานวดแบบตรงจุด ไม่มีท่าทางที่อันตรายเลย รู้สึกปลอดภัย รอบนี้หลับจริงกลับมาไม่ได้เลยจ้า